สวัสดีค่ะ วันนี้น้องลูกชิ้นมากิน KFC นะคะ เพราะว่าวันนี้ป๊าป๊าซื้อ KFC มาให้น้องลูกชิ้น เดี๋ยวเรามากินพร้อมกันกันเลย ขั้นตอนแรกก็คือเอาออกมาจากถุงก่อนนะคะ นี่ อันนี้
อันนั้นเป็นอะไรเดี๋ยวแม่ช่วยหยิบ
มันคือ
อันนี้เป็นโดนัทกุ้ง
ใช่มันคือโดนัทกุ้ง
โอเคกินเลย
นี่ครับทุกคน
เดี๋ยวแม่แกะให้นะ น้องลูกชิ้นชอบกินเบอร์เกอร์มากเลยนะทุกคน
นี่เป็นไฟ
อะไร
อร่อยมากเลยครับทุกคน อันนี้มีไก่ด้วยครับทุกคน ไก่ มีเช็ดชู่เดี๋ยวน้องชิ้นเช็ดก่อนนะคะ
เบอร์เกอร์เขาจะใส่ผักกาดแก้วมานะน้องลูกชิ้นยังกินไม่เป็นต้องเอาออกก่อน อันนี้เบอร์เกอร์ เป็นเบอร์เกอร์ไก่ของน้องลูกชิ้นน้องลูกชิ้นชอบกิน
นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องลูกชิ้นจะกินแล้วนะคะ อร่อยมากเลยครับทุกคน นี่ค่ะทุกคน ถ้าใครอยากกินแบบภาคภูมิใจก็ ลองทำกันดูได้นะคะ จะได้รู้ว่า ถ้าใครยังไม่รู้ว่าน้องลูกชิ้นเคยทำเบอร์เกอร์แบบภาคภูมิใจ ทุกคนก็ลองไปกดดูนะคะ นี่ค่ะ
ไก่ในเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่เนาะ ชิ้นใหญ่มาก
เหมือนในโฆษณาเลยที่มันจะชิ้นใหญ่ๆโตๆ เหมือนในโฆษณาเลยครับทุกคน โอ้ อร่อยมากเลย
เดี๋ยว EP หน้าเราจะทำไข่ทรงเครื่องกันเนาะ ทำในกระทะ ที่ใส่แฮมใส่ไส้กรอก
ว้าว อร่อยมาก
วันหยุดน้องลูกชิ้นไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะคะ อยู่บ้าน
ใช่ เดี๋ยว EP หน้า ถ้ามีคนกดไลค์เยอะ ที่สุดน้องลูกชิ้นจะทำคลิปพาไปเที่ยวสวนสนุกนะครับ ว้าว
EP ที่แล้วน้องลูกชิ้นก็กิน KFC เนาะ แต่ว่าอันนั้นน้องลูกชิ้นไปซื้อกับคุณแม่ แต่ EP นี้ป๊าป๊าซื้อมาให้ ก็เลยแบบต้องกินที่บ้านเนาะ
ต่างกันก็คือสภาพอากาศวันนั้นน่ะ ที่น้องลูกชิ้นถ่ายคลิปมันฝนตกใช่ไหม แต่วันเนี้ยท้องฟ้าแจ่มใสเหมาะสำหรับออกไปเที่ยวแต่น้องลูกชิ้นไม่ไปนะคะ
<laughs> วันนั้นอ่ะเรานั่งกินในรถกันนะ เพราะว่าฝนตก
เลยไม่ได้เข้าไปนั่งกินในร้านนะคะ
ใช่ แต่กินที่บ้านอ่ะสะดวกกว่ากินที่ร้านเนาะ กินที่ร้านคนเยอะ
นี่เบอร์เกอร์ เดี๋ยวน้องลูกชิ้นกินไปเรื่อยๆนะครับ วันหยุดนี้เพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่า แล้วเพื่อนๆกินข้าวกันหรือยัง นี่น้องลูกชิ้นนั่งกินอยู่นะครับ นี่
ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของน้องลูกชิ้นได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามให้น้องลูกชิ้นด้วยนะ น้องลูกชิ้นอ่ะตั้งใจทำคลิปมากเลย เพราะว่าน้องลูกชิ้นอ่ะชอบทำคลิปใช่ไหมครับ น้องลูกชิ้นอ่ะจะเป็นเด็กที่ชอบทำคลิปกิน แล้วก็ถ้าออกไปข้างนอกก็จะเป็นแบบสถานที่เที่ยวไหว้พระหรือร้านอาหารอะไร ส่วนมากก็จะทำอยู่ที่บ้านนะครับ
น้องลูกชิ้นขอเป็นไก่ป๊อปแล้วกันนะคะ
ได้กินเลยวางถุงใส่ขยะเลยครับ น้องลูกชิ้นกินเบอร์เกอร์หมดไป1ชิ้นแล้วนะ
นี่ครับไก่ป๊อป อืม
น้องลูกชิ้นเป็นเด็กที่กินอะไรแล้วมันไม่น่าเสียดายนะ กินหมดทุกอย่างแบบ ตัวถึงได้อ้วนจ้ำม่ำ ใช่ไหม เขาถึงแบบรีวิวแบบการกิน ทำไมน้องลูกชิ้นถึงอยากทำ YouTube เหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าน้องลูกชิ้นไม่ได้ทำนานแล้ว
ใช่ ช่องแรกที่ทำกันก็คือเป็นปีแล้วเราก็ไม่ได้ค่อยมีเวลาทำเนาะ
ใช่ คลิปเก่าๆของน้องลูกชิ้นก็คือ คลิปแรกเลยก็คือคลิป
คลิปทำบัวลอย
ใช่
แล้วเราก็
คือ
คือแม่ก็ยุ่งด้วยไม่มีเวลาด้วยได้ทำให้น้องลูกชิ้น
ชื่อคลิปแรกก็คือน้อง ก็คือลูกชิ้น Channel นั่นเองนะคะ
น้องลูกชิ้นพากินพาเที่ยว
เพราะว่า
ตอนนี้ก็จะมีเวลาทำคลิปมากขึ้น ทำคลิปนี้น้องลูกชิ้น ตั้งใจทำเองอยากทำเองหรือว่ามีใครบังคับหรือเปล่า ไหนๆก็กินอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
ก็เลยทำให้ทุกคนเห็นเลยให้ทุกคนดู ว่าการกินมันมีความสุขมากใช่ไหม
อืม
จริงๆแล้วอ่ะน้องลูกชิ้นก็อยากทำ YouTube ด้วยใช่ไหม อยากทำ ชอบด้วย น้องลูกชิ้นจะมีเน็ตไอดอลเด็กๆยูทูบเบอร์ก็คือน้องอะไรเอ่ย
บีม
น้องบีม น้องลูกชิ้นอ่ะดูตั้งแต่แบบตอนเล็กๆรุ่นประมาณน้องบีมตอนนั้นเลยนะ แม่จะชอบเปิดให้น้องลูกชิ้นดู แล้วน้องลูกชิ้นก็จะชอบรถไฟ
นี่ มันมีอยู่วันหนึ่งที่น้องลูกชิ้นไปงานช้างใช่ไหมน้องลูกชิ้นเจอน้องบีมตัวเป็นๆตัวแบบ ไม่ใช่หุ่นยนต์เลยนะคะทุกคนแบบจริงๆเลยอะของจริงเลย
เมื่อตอนงานดอนเจดีใช่ไหม ที่พนมทวน เพราะว่าน้องบีมอ่ะเขาอ่ะน่าจะมาทำคลิปแหละแล้วเราอ่ะไปตั้งร้านขายของใช่ไหม แล้วคราวเนี้ยเขาเดินผ่านอ่ะแม่ก็จำไม่ได้แต่มีเด็กๆกลุ่มหนึ่งเขาเรียกเฮ้ยน้องบีมน้องบีมอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นอ่ะคือฝนตกแล้วพ่อกับแม่เขาอ่ะก็ต้องรีบพาขึ้นรถคือเราก็เลยไม่ได้พาน้องลูกชิ้นไปแบบทักทายน้องบีมนะ
ใช่เพราะว่า
เพราะว่าเขาเป็น FC อยู่แต่เดี๋ยวอีกหน่อยอ่ะเราทำ YouTube ว่าถ้าเราเจอเราก็ไปทักทายเขาได้นะเขาอยู่บ้านโป่ง
ก็คือน้องลูกชิ้นเป็นคนที่ไม่ได้วิ่งเร็วอะไรมากก็เลยไม่ได้ทันน้องบีมนะคะ
ไม่ใช่หรอกตอนนั้นน่ะฝนตกครับฝนเริ่มลงเม็ดแล้วเขาก็ต้องขึ้นรถเพราะเดี๋ยวจะเปียกไม่สบาย FC ตัวยงน้องบีมเลยนะเนี่ยดูแทบทุกคลิป คลิปแรกๆของน้องบีมก็คือที่ไปดูรถไฟอะไรใช่ไหมที่คุณพ่อเขาพาไปดูรถไฟน้องลูกชิ้นชอบมาก จนต้องแบบให้แม่กับป๊าพาไปที่สถานีรถไฟตรงเมืองกาญน่ะที่ไปถ่ายรูปเก็บไว้ตอนนั้นน้องลูกชิ้นยังแบบ ยังเป็นเด็กและยังไม่ได้เข้าโรงเรียนหรือว่า ยังเป็นเตรียมอนุบาลอยู่เลยอ่ะผมยังยาวหยิกอยู่เลยอ่ะน้องลูกชิ้นแบบ อยากให้พาไปที่สถานีรถไฟแบบน้องบีมอย่างเงี้ยอะไรอ่ะก็คือชอบหลังจากนั้นมาน้องลูกชิ้นก็ซื้อของเล่นแต่เป็นรถไฟทั้งนั้นเลยทุกวันนี้ก็ยังเป็นรถไฟอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่จนน้องลูกชิ้นทำกล่องกระดาษเป็นรถไฟเลย
ใช่น้องลูกชิ้นอ่ะเป็นคนที่แบบชอบของเล่นที่เป็นรถไฟโมเดลรถไฟที่บ้านอ่ะเยอะมากสะสมแบบเยอะเลยรถไฟเหล็ก
สะสมแบบบ้านคนรวยเลย
โอ้โหแต่จริงๆเราไม่รวยนะคะ
ใช่ หรือบางครั้งก็เอามาตั้งในตู้โชว์เลย
ใช่น้องลูกชิ้นอะชอบรถไฟเอามาโชว์ในตู้เป็นโมเดล ไปเดินตลาดที่ไหนอะถ้าแบบแต่ก่อนนะเจอร้านที่เขาขายของเล่นรถไฟนะน้องลูกชิ้นนี่จะต้องนั่งเลือกเลยอะ จำได้ไหม
เลือก เลือกเป็นชั่วโมงเลยค่ะ
ใช่ตัวเองอะ
ถ้าทุกคนยังไม่รู้ทุกคนลองไปดู ที่คลิปที่ไปท่าม่วงบ้านฉันนะคะ จะได้รู้ว่าน้องลูกชิ้นเลือกของเล่นนานมากเลย
แล้วก็ไม่ได้เลยเพราะว่ามันไม่มีรถไฟ <laughs> มีแต่ตุ๊กตาผู้หญิง
มีแต่ตุ๊กตาตุ๊ด
ใช่
เดี๋ยวน้องลูกชิ้นกินไปเรื่อยๆนะครับ
ก็คือแบบเพื่อนๆไปเรื่อยๆวันหยุดไม่ได้ไปโรงเรียนเดี๋ยวโรงเรียนเปิดก็ต้องไปเรียนหนังสือ แต่น้องลูกชิ้นอ่ะก็เขาก็จะ ตั้งใจเรียนแล้วพอเวลาทำคลิปเขาก็จะตั้งใจทำคลิปด้วย
โหอร่อยมากเลยค่ะทุกคน ทุกคนอาจจะรู้ว่าน้องลูกชิ้นเปิดการ์ตูนอยู่ข้างหลังนะคะ เฟรนช์ฟรายอ่ะ น้องลูกชิ้นอิ่มแล้วนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องลูกชิ้นด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
EP หน้าน้องลูกชิ้นจะพาไปทำอะไรอย่าลืมกดติดตามน้องนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย